สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่14 ธันวาคม ค.ศ. 2025 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทย7สีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันก็เวลาบ่าย 2 โมงครึ่งเป็นต้นไปช่อง7สีทีวีเพื่อคุณยิงสดถึงบ้านท่านนะครับ จัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่1กันเลยนะครับ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่1ในรายการศึกมวยไทย7สีประจำวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านมนพักการสิทธิเพชรฉลูกันหรือลูกกอกเพชรสิทธิเพชรฉลูกันหรือเดชรัตน์หรือสิทธิเจการนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเดชรัตน์ย่านสัมมากรสุขาภิบาล3นะครับโดยมีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อนะครับดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีนะครับปีนี้อายุ 18 ปีน้ำหนักปล่อยๆที่ 47 กิโลกรัมส่วนสูง 168 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว 60 ไฟต์วันนี้เจอกับทางด้านจงอางดำสิงห์มาวินหรือพอเพชรไพวันนะครับซึ่งมาเข้าเวรแทนเดชยฤทธิ์สอเดชดำรงนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัด พัทลุงนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินย่านรามอินทราซอยนวลจันทร์นะครับโดยมีเซียนหนึ่งสิงห์มาวินนะครับให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ปีนี้อายุ 17 ปีน้ำหนักปล่อยๆที่ 52 กิโลกรัมส่วนสูง 165 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว 50 ไฟต์วันนี้ชกกันในพิกัด 104 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้าน มนพการสิทธิเพชรฉลูกันชั่งน้ำหนักได้ 104 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านจงอางดำสิงห์มาวินก็ชั่งน้ำหนักได้ 104 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านจงอางดำสิงห์มาวินนะครับก็เป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นเข่าในแน่นหนึบครับยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านจงอางดำสิงห์มาวินนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านคมกิจก่อสร้างนะครับเมื่อที่ 9 พฤศจิกายน 268 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านจงอางดำสิงห์มาวินนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านมนพการสิทธิเพชรฉลูกันกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเป็นมวยจังหวะนะครับเป็นมวยขวา ครับมีศอกมีหมัดกล้าแลกกล้าสวนฉลาดหลักเหลี่ยมดีอาวุธหลากหลายยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านมนพการศิษย์เพชรฉลูกันนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านมนพการศิษย์เพชรฉลูกันนะครับก็ไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านสิคละเพชรยินดีอะคาเดมี่เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 268 ที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านมนพการศิษย์เพชรฉลูกันนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านมวยในรายการนะครับชอบไปที่มนพการศิษย์เพชรฉลูกันนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองนะครับคู่ที่ 1 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านมนพการศิษย์เพชรฉลูกันนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีก5ดาวไปดูคู่ที่ 2 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชรหรือลูกเจ้าพ่อหลวงวังหรือแฟนฉันบอลมหาชัยหรือเสมอสิงห์ทอเรืองฤทธิ์นะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับโดยมีป๋าชุนเกียรติเพชรแล้วก็เสียเดียเกียรติเพชรนะครับให้การสนับสนุนดูแลอย่างเต็มที่ปีนี้อายุ 21 ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ 62 กิโลกรัมส่วนสูง 170 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว 70 ไฟนะครับวันนี้เจอกับทางด้านฟ้ามงคลสโชคมีชัยหรือสารฝันกีฬานาทวีนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสโชคมีชัยอยู่กับเสียตูนะครับย่านลาดพร้าว 138 นะครับปีนี้อายุ 18 ปี น้ำหนักไปปล่อยที่ 60 กิโลกรัมส่วนสูง 175 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว 30 ไฟนะครับชกกันในพิกัด 126 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชรนะครับชั่งน้ำหนักได้ 126.6 ลดไป 0.6 นะครับ ส่วนทางด้านฟ้ามงคลสโชคมีชัยชั่งน้ำหนักได้ 126 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านฟ้ามงคลสโชคมีชัยนะครับก็เป็นมวยเข่านะครับขวางหน้าดันแทงเป็นมวยขยันเดินขยันทำครับแต่ถ้าว่าการผ่านมวยเป็นรองครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านฟ้ามงคลสโชคมีชัยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับไปพลิกแพ้น็อกให้กับทางด้านทัพหลวงเพชรเกียรติเพชรเมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 268 ที่มวยวันแชมเปี้ยนชิพลุมพินีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านฟ้ามงคลสโชคมีชัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชรหรือลูกเจ้าพ่อหลวงวังกันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักอาวุธแรงครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกอาวุธหลากหลายปั้มตี ครับมีฮึดมีโต้ตลอดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชรหรือลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็โชว์ฟอร์มไว้ดีนะครับไปเอาชนะคะแนน F35 ราชานนท์เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2568 ที่ช่อง7สีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชรนะครับ สำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชรนะครับผมมองว่าการผ่านมวยดีกว่าแล้วก็เหลี่ยมเชิงดีกว่าอาวุธหลากหลายกว่าครับวันนี้น่าจะ เข้าวินไปแบบสนุกครับคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเสมอสิงห์เพชรเกียรติเพชร จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีก5ดาวไปดูคู่ที่ 3 ซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านจอมโหด JP Power หรือวออุรชาหรือสิทธิ์เจการหรือจอพัทริยาหรือไก่แจ้หลังสิทธิ์หรือซุปเปอร์แมนออุดอุดรหรือ VK เขาใหญ่หรือสอสละชีพหรือปอปูนซิ่งนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ทว่ามาซ้อมในค่ายมวยวออุรชาโดยมีเสี่ยฟิลวออุรชานะครับให้การสนับสนุนดูแลอย่างเต็มที่นะครับปีนี้อายุ 20 ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ 60 กิโลกรัมส่วนสูง 167 เซนติเมตรนะครับการผ่านมวยมา100 กว่าไฟนะครับวันนี้เจอกับทางด้านมวยเก่าเก๋าเกมเช่นเดียวกันนั่นก็คือเพชรแสนสุขโชติบางแสนหรือก้าวพยัคฆ์แท็กซี่มิเตอร์หรือต้นกล้าเสือก้าวมวยไทยนะครับหรือพยัคฆ์ภูผาสอชัยโชตินะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษแต่ถ้าว่ามาซ้อมในค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับโดยมีเสียแขก PK เสียโจโจ้ PK ดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีนะครับปีนี้อายุ 21 ปีน้ำหนักปล่อยๆที่ 59 กิโลกรัมส่วนสูง 167 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว100 กว่าไฟนะครับวันนี้เจอกับทางด้านมวยอาวุธหนักอาวุธแรง จอมโหด PJP Power ในพิกัด 122 ปอนด์ใครจะเป็นหมู่หรือจ่าก็ต้องติดตามนะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านจอมโหด PJP Power นะครับชั่งน้ำหนักได้ 122 ปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับชั่งน้ำหนักได้ 122 ปอนด์เช่นเดียวกันนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่อง7สีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับก็เป็นมวยขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องแข้งขวาแรงแล้วก็ผิวหลักเหลี่ยมดีมีศอกอันตรายครับฟันศอกนี้ลุ้นนับลุ้นนอกได้ครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านตะวันฉายศิริลักษณ์มวยไทยเมื่อที่ 28 กันยายน 2568 ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ นี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านจอมโหด JP Power กันบ้างนะครับ สไตล์การชกของด้านจอมโหด PK Power นะครับเป็นมวยเข่านะครับเป็นมวยบู๊ดุดัน ตีนหน้าดี ตีนซ้ายแม่น ล็อกตี แล้วก็มีเข่ายัดไส้แรง ไปปลายยืนระยะมั่นคง แข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านจอมโหด JP Power นะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของด้านจอมโหดนะครับก็ไปชนะคะแนนทีเดชช้างนครศรีเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม 2568 ที่ช่อง 7 สีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านจอมโหด JP Power นะครับสำหรับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านเพชรแสนสุขโชติบางแสนนะครับไฟนี้มาเต็มสูบมาเต็มถัง สุ่มทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับวันนี้น่าจะเก็บชัยชนะไปครองให้กับลูกพี่ โชติบางแสนได้สำเร็จนะครับ ก่อนที่จะอำลาวงการนะครับ ครับมวยคู่ที่ 3 ในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านเพชรแสนสุขโชติบางแสน จัดไปอย่าให้เสีย จัดไปอย่าให้เสียครับไปดูคู่ที่ 4 กันต่อครับ มาถึงคู่ที่ 4 ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนรุ่นไลท์เวท 135 ปอนด์สนามมวยช่อง 7 สีนะครับโดยมีซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับเป็นแชมเปี้ยนอยู่แล้วก็มีผู้ท้าชิงนะครับสมิงเดชบังมัดคองตันนะครับเป็นผู้ท้าชิงเข็มขัดรุ่นไลท์เวท 135 ปอนด์นี้ จะเป็นของใครนะครับก็ต้องติดตามนะครับ สำหรับซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์หรือชื่อเก่าคือเจ้าหกซีเอียวสิทธิ์เซียนแอหรือดาบโต้งบ้านไผ่นะครับก็เป็นนักชกจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับโดยมีกุหลาบขาวณนนทชัยสอเอเมืองนนท์แล้วก็คุณสมจิตแว่นแก้วนะครับให้การสนับสนุนดูแลอย่างเต็มที่นะครับปีนี้อายุ 21 ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ 67 กิโลกรัมส่วนสูง 180 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว100 กว่าไฟนะครับวันนี้เจอทางด้านสมิงเดชบังมัดคองตันหรือนอนุวัฒน์ยิมหรือผิววายโยหรือสอชัยกรนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดอุดรธานีแต่ถ้าว่าไปซ้อมที่ค่ายมวยหนึ่งชัยวัฒน์ที่ อำเภอ วารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับปีนี้อายุ 25 ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ 67 กิโลกรัมส่วนสูง 178 เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว100 กว่าไฟต์ชกกันในพิกัด 135 ปอนด์นะครับเป็นการ ชิงแชมป์รุ่นไลท์เวท 135 ปอนด์นะครับโดยมีซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์เป็นแชมเปี้ยนอยู่นะครับ สำหรับ วันนี้นะครับสไตล์การชกของทางด้าน สมิงเดชบังมัดคลองตันนะครับก็เป็นมวยฝีมือเป็นมวยซ้ายนะครับสูงยาวฝีมือครบเครื่องแข้งซ้ายแรงแข้งขวาหนักตีนหน้าคมหลักเหลี่ยมดีครับไปปลายยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านสมิงเดชบังมัดคลองตันนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะน็อกน้องบิวจิตเมืองนนท์ในยกที่2เมื่อวันที่2พฤศจิกายน2568ที่ช่อง7สีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านสมิงเดชบังมัดคลองตันเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์กันบ้างนะครับ สำหรับสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับเป็นมวยขวาสูงยาวฝีมือครบเครื่องดักสาดแข้งไล่แขนแทงเข่ามีเข่ายัดไส้แรงเหลี่ยมเชิงดีอาวุธหนักอาวุธแรงทุกลูกทุกดอกอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับ สำหรับฟอร์มหลังล่าสุดนะครับก็ไปชนะคะแนนคาเลลฮูเดเซกนะครับเมื่อวันที่23สิงหาคม268ที่ RWS นะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับสำหรับมวยคู่ที่4ในวันนี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านผู้ท้าชิงนะครับผมออกไปที่ทางด้านสมิงเดชบังมัดคลองตัน จัดไปอย่าให้เสียนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ
ไม่เกเร